ศึกชิงด้ามขวานเดือด ส้ม-ฟ้าผนึกกำลังสกัดดาวรุ่งแลนด์บริดจ์โปรเจกต์ล้านล้าน ฝันค้างหรือทางรอดเจาะลึกสังเวียนเลือกตั้งโค้งสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ เอาละครับผู้ฟังวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้เข้ามาบริหารประเทศ ประเด็นมหากาพย์โครงการ Land Bridge หรือสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งอ่าวไทยอันดามันมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านบาทที่ตอนนี้กลายเป็นตำบลกระสุนตกไปแล้วครับ
เฮ้อทำไมส้ม-ฟ้าถึงมาจับมือกันได้ล่ะคะเนี่ย
คือเรื่องราวมันเริ่มมาจากเวทีปราศัยใหญ่ที่องค์การบริหารจังหวัดสงขลา ลิซ่า ภัคกมลหนุนอนันต์จากพรรคประชาชน หรือทีมสีส้ม ประกาศกร้าวกลางเวทีเลยครับว่าไม่เอาแลนด์บริดจ์เธอบอกว่านี่มันคือการเอื้อนายทุนชัดๆ ชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย สู้เอาเงินไปทำของเดิมที่มีอยู่แล้วอย่างรางรถไฟ หรือท่าเรือระนอง ท่าเรือสงขลา ให้มันดีขึ้นยังจะดีสักกว่าเธอเปรียบเทียบว่ารัฐบาลชอบโยนโครงการยักษ์ลงมา ใส่กฎหมายพิเศษ เอื้อทุนใหญ่แต่ไม่ดูทรัพยากรในพื้นที่เลย ทางพรรคประชาชนเลยเสนอไอเดีย ซ่อมของเดิม เพิ่มมูลค่า ดันสินค้าท้องถิ่นอย่างไข่ครอบหรือแกงส้มส่งออกด้วยระบบรถไฟควบคุมอุณหภูมิแทนครับ
อ๋อ
แต่ที่น่าตกใจคืองานนี้ทีมสีฟ้าหรือพรรคประชาธิปัตย์คู่ปรับตลอดกาลในพื้นที่ก็ออกมาประสานเสียงไปในทิศทางเดียวกันครับทั้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคที่เพิ่ง comeback และคุณชัยชนะเดชเดโช รองหัวหน้าพรรคต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่คุ้ม ขนของขึ้นขึ้นลงลงหัวท้ายมีแต่ต้นทุนบานเบอร์คนพื้นที่ชุมพรก็ไม่เอาด้วย เรียกว่างานนี้ส้ม-ฟ้าแท็กทีมกันสกัดขาโครงการเรือธงของรัฐบาลจนหัวทิ่มหัวต่ำเลยครับ
การที่สองพรรคคู่แข่งประสานเสียงต้านแลนด์บริดจ์ทั้งที่ปกติยืนคนละขั้วแสดงว่าพวกเขาเห็นหายนะซ่อนอยู่ใต้โปรเจกต์นี้ แต่รัฐบาลมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรในเชิงหลักการครับ ทั้งสองพรรคเห็นจุดตายเดียวกันที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านบาทพรรคประชาชนเขาเน้นเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์และความเหลื่อมล้ำครับข้อมูลจากสภาพัฒน์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยชี้ไว้ว่าโครงการนี้ผลตอบแทนทางการเงินต่ำเตี้ยเรี่ยดินยิ่งทำยิ่งเจ๊งเหมือนเอาเงินไปละลายแม่น้ำเขาเลยมองว่าการทุ่มงบมหาศาลขนาดนี้ไปกับสิ่งที่โลกไม่ต้องการมันคือหายนะทางการคลัง
แล้วฝั่งพรรคประชาธิปัตย์ล่ะคะ
ฝั่งนี้เขาเป็นเจ้าถิ่นครับ เขาเห็นหายนะทางวิถีชีวิตคุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ชุมพรระนองมานาน เขาเห็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่กลัวว่าจะต้องถูกเวนคืนที่ดิน กลัวทะเลพัง กลัวแหล่งทำกินหายไป การสร้างท่าเรือน้ำลึกต้องถมทะเลมหาศาลครับ กระทบพื้นที่ชุ่มน้ำแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำซึ่งเป็นหม้อข้าวหม้อแกงของคนใต้ ทั้งสองพรรคเลยมองเห็นตรงกันว่า โครงการนี้มันได้ไม่คุ้มเสียทั้งในมุมตัวเลขบัญชีและในมุมชีวิตคน มันคือระเบิดเวลาที่รัฐบาลพยายามยัดเยียดให้คนใต้ โดยที่พวกเขาไม่ได้ร้องขอ เขาเลยมองว่า Land Bridge คือการเอื้อนายทุนและทิ้งชาวบ้านไว้ข้างหลัง เลยเกิดการตั้งคำถามว่า หรือนี่จะเป็นอีกครั้งที่งบประมาณมหาศาลจะถูกละลายแม่น้ำโดยที่ทรัพยากรและคนในพื้นที่ถูกทำลายอย่างถาวร
อือหือ แล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะ
ถ้าเรากางพิมพ์เขียวออกมาดูจะเห็นภาพชัดเลยครับว่าโครงการนี้ต้องใช้พื้นที่มหาศาล ในการสร้างนิคมอุตสาหกรรม สร้างคลังน้ำมัน และวางท่อส่งน้ำมันตามแนวระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ หรือ เอส อี ซี ราคาที่ดินในระนองและชุมพรตอนนี้พุ่งขึ้นไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ถามว่าใครได้ประโยชน์ ก็คือกลุ่มทุนเก็งกำไรที่ดินครับ ส่วนชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินดั้งเดิม ถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือโดนเวนคืน ก็ต้องย้ายออกไป
แล้วเรื่องทรัพยากรล่ะคะ
อันนี้น่าห่วงที่สุดครับ การสร้างท่าเรือน้ำลึกที่แหลมริวจังหวัดชุมพร และแหลมอ่าวอ่างจังหวัดระนอง มันต้องมีการขุดลอกร่องน้ำและถมทะเล ซึ่งจุดนั้นมันใกล้กับพื้นที่อุทยานและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ถ้าสิ่งแวดล้อมพัง ชาวประมงพื้นบ้านจบเห่ครับ ธุรกิจท่องเที่ยวที่กำลังบูมก็อาจจะมอดไหม้ไปด้วย นี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนและประชาธิปัตย์กลัว ว่างบประมาณล้านล้านบาทจะถูกใช้ไปเพื่อสร้างกำไรให้นายทุนรับเหมา และกลุ่มพลังงาน แต่ทิ้งมลพิษและความล่มสลายไว้ให้คนท้องถิ่น เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อุตสาหกรรมภาคตะวันออกครับ
นโยบายสร้างของใหม่ของรัฐบาลกับแนวคิดซ่อมของเดิม เพิ่มมูลค่าของพรรคประชาชน แบบไหนกันแน่ที่ตอบโจทย์เศรษฐกิจไทยที่กำลังถังแตกในตอนนี้คะ
คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าสถานการณ์เงินเราตอนนี้ไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนเมื่อก่อน ข้อมูลล่าสุดเมื่อปลายปี สองห้าหกแปด หนี้สาธารณะเราอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านล้านบาท หรือเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี การจะกู้เงินมาอีก หนึ่ง ล้านล้านบาท เพื่อทำ Land Bridge ที่ความเสี่ยงสูงปรี๊ด มันเหมือนคนกำลังถังแตก แต่ไปกู้เงินมาซื้อรถสปอร์ต หวังว่าจะเอาไปขับรับจ้างแล้วรวย แต่คือมันไม่การันตีครับ
แล้วทางเลือกของพรรคประชาชนที่บอกว่าซ่อมของเดิมล่ะคะ
อันนี้เหมือนการเอารถกระบะคันเก่ามาฟิตเครื่องใหม่ครับ คือใช้งบน้อยกว่าเยอะ พรรคประชาชนเสนอโมเดล Southern Port Link คือการอัปเกรดท่าเรือระนองที่มีอยู่แล้วให้ทันสมัยขึ้น เชื่อมรถไฟไปชุมพร ไปสงขลา เน้นขนสินค้าของเราเอง สินค้าเกษตร ยางพารา อาหารทะเล ส่งออกไปอินเดีย ไปตะวันออกกลาง ไม่ต้องไปแข่งเป็นฮับโลกกับสิงคโปร์เขาหรอกครับ เอาแค่บ้านเราขายของได้คล่องขึ้น เงินลงทุนหลักหมื่นล้านหรือแสนล้านต้นๆ แลกกับผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทันที ในสภาวะที่ประเทศกระเป๋าแบนแบบนี้ พูดง่ายๆ คือพรรคส้มเขามองว่าการซ่อมของเดิมดูจะเป็นทางเลือกที่เจียมตัวแต่ชัวร์กว่าครับ
แล้วทำไมผู้ประกอบการเดินเรือระดับโลกถึงมองว่า Landbridge ได้ไม่คุ้มเสียคะ ทั้งที่มีการโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ของโลกเลยค่ะ
ถ้าให้พูดตรงๆ เขาเรียกว่าโฆษณาเกินจริงครับ ในวงการโลจิสติก เวลาคือเงิน แต่การลดเวลาเดินทางในทะเลได้ สองถึงสาม วัน มันไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณต้องมาเสียเวลาบนบกสายเดินเรือยักษ์ใหญ่อย่าง Maersk หรือ เอ็ม เอส ซี เขามองขาดครับว่าการเอาตู้คอนเทนเนอร์ลงจากเรือใหญ่ ใส่รถไฟวิ่งไปอีกฝั่ง แล้วยกขึ้นเรืออีกรอบ มันมีความเสี่ยงสูงมาก สินค้าอาจเสียหาย ของอาจตกค้าง ถ้าเรืออีกฝั่งมารับไม่ทัน ก็ต้องกองรอที่ท่าเรือ ค่าฝากของกินหมด
งั้นที่บอกว่าลดเวลาได้จริง ๆ แล้วอาจจะช้ากว่าเดิมเหรอคะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยชี้ชัดเลยว่า ถ้ารวมเวลาขนถ่ายสินค้าทั้งสองฝั่ง อาจจะใช้เวลาพอๆกับการวิ่งเรืออ้อมช่องแคบมะละกาเลย แถมค่าใช้จ่ายแพงกว่าด้วย แล้วใครเขาจะมาใช้ล่ะครับ นี่คือเหตุผลที่สายเดินเรือระดับโลกยังนิ่งเงียบไม่มีการเซ็นสัญญาผูกมัดใดๆทั้งสิ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังเกิดคำถามที่ว่าแค่การพัฒนาท่าเรือระนองสงขลาของพรรคส้มเนี่ยมันจะเพียงพอจริงเหรอที่จะทำให้ภาคใต้เป็นศูนย์กลางโลจิสติก หรือเป็นแค่การขายฝันเล็ก ๆ ให้ชาวบ้านพอใจ
นั่นสิคะแค่ซ่อมท่าเรือเก่าๆ มันจะไปสู้เมกะโปรเจกต์ได้ยังไงคะ
ไอการพัฒนาท่าเรือระนองและสงขลาตามแผน Southern Port Link ไม่ใช่แค่การทาสีใหม่ครับ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากเดิมที่เป็นแค่ท่าเรือประมง หรือท่าเรือชายฝั่ง ให้กลายเป็นประตูการค้าฝั่งตะวันตก สินค้าไทยที่จะไปอินเดีย ตะวันออกกลาง แอฟริกาไม่ต้องไปอ้อมสิงคโปร์ครับ ออกที่ระนองได้เลย ตัดระยะทางได้มหาศาล
อ่า
ส่วนฝั่งสงขลาก็เป็นประตูสู่จีนและเวียดนาม เชื่อมโยงนิคมอุตสาหกรรมยางพารา อาหารทะเลแปรรูป ส่งออกได้ทันที ไม่ต้องแบกไปแหลมฉบัง มันอาจจะไม่ใช่ศูนย์กลางโลกที่มีเรือเป็นแสนลำมาจอด แต่เป็นศูนย์กลางทำเงินของคนใต้จริง ๆ มันคือการทำโลจิสติกเพื่อขายของ ไม่ใช่เพื่อเก็บค่าผ่านทาง แต่มันเพียงพอที่จะทำให้เศรษฐกิจภาคใต้โตแบบยั่งยืน ไม่ใช่โตแบบฟองสบู่ครับ
แล้วคำว่า double handling นี่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันคือปีศาจดูดเงินของวงการขนส่งเลยครับ การยกตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตู้ลงจากเรือมันมีค่าใช้จ่าย หรือเรียกว่าค่าธรรมเนียมหน้าท่า ปกติเสียค่าต้นทางกับปลายทาง แต่ Land Bridge คุณต้องเสียค่าส่วนนี้ที่ระนองหนึ่งรอบ แล้วต้องเสียค่าขนขึ้นรถไฟ แล้วไปเสียค่าลงรถไฟที่ชุมพร แล้วเสียค่ายกขึ้นเรืออีกรอบที่ชุมพร รวมๆแล้วต้องจ่ายเพิ่ม สี่ถึงห้า เด้ง
โอ้โห แบบนี้ก็ต้นทุนบานปลายเลยสิคะ
ถูกต้องครับ มีการคำนวณว่าต้นทุนส่วนเพิ่มนี้อาจสูงถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตู้ หรือประมาณ สามพัน กว่าบาท ซึ่งในวงการเดินเรือที่กำไรต่อตู้มันบางเฉียบ แค่ สิบ เหรียญเขาก็คิดหนักแล้ว นี่เพิ่มเป็นร้อย มันคือจุดตายจริง ๆ ครับ ถ้ารัฐบาลไม่ควักเนื้ออุดหนุนค่าใช้จ่ายตรงนี้ ไม่มีเอกชนหน้าไหนกล้ามาลงทุนแน่นอน เพราะทำไปก็ขาดทุนเห็นๆ
แล้วคำว่าส่งออกแกงส้มไข่ครอบสู่ตลาดโลกด้วยระบบรางควบคุมอุณหภูมิทำได้จริงหรือเป็นแค่คำพูดสวยหรูบนเวทีที่ทำจริงไม่ได้คะ
ในทางปฏิบัติมันทำได้จริงและทำอยู่แล้วครับ ดูอย่างทุเรียนเทรนหรือรถไฟสายทุเรียน ปีที่ผ่านมาเราส่งทุเรียนผ่านรถไฟลาวจีน ไปถึงคุนหมิง กวางโจวภายใน สาม วัน จากเดิมทางเรือใช้เวลาเป็นสัปดาห์ เทคโนโลยี cold chain หรือตู้คอนเทนเนอร์ควบคุมอุณหภูมิ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปไกลมากครับ
แล้วสินค้าปักษ์ใต้อย่างไข่ครอบสงขลาจะไปได้ไหมคะ
สบายมากครับ ไข่ครอบสงขลาเพิ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นของดีมีคุณภาพ ถ้ามีระบบรถไฟห้องเย็นมารับถึงที่สงขลา วิ่งยาวขึ้นไปจีน หรือลงมามาเลเซีย เชื่อมรถไฟอาเซียนเอ็กซ์เพรสที่เพิ่งเปิดวิ่งเมื่อปีที่แล้ว มันเปิดตลาดใหม่ได้มหาศาลเลยครับ คือมันเป็นการต่อยอดจากโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่แล้วพรรคส้มเขาแค่ชี้ให้เห็นว่าทองคำมันอยู่ที่สินค้าเกษตรบ้านเรา ไม่ใช่อยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ของคนอื่น
แล้วสภาพเศรษฐกิจและการเมืองไทยตอนนี้จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้มาลงเงินกับโครงการนี้ได้จริง หรือจะเป็นแค่โครงการร้างที่สร้างหนี้ให้ลูกหลานคะ
ตรงนี้คือปัญหาใหญ่ครับ เพราะรัฐบาลรักษาการของคุณอนุทินชาญวีรกูลเพิ่งยุบสภาไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้า หกแปด สถานการณ์มันลูกผีลูกคน นักลงทุนต่างชาติเขาถือคติ เงินทองเป็นของบาดใจ เขาไม่เอาเงินแสนล้านมาเสี่ยงกับประเทศที่ไม่รู้ว่าหน้าตารัฐบาลใหม่จะเป็นยังไงหรอกครับ แถมม็อบต้านแลนด์บริดจ์ในพื้นที่ก็แรง ม็อบการเมืองในเมืองหลวงก็คุกรุ่น เสถียรภาพทางการเมืองไทยตอนนี้ต่ำเตี้ย ถ้าขืนดันโครงการนี้ต่อแล้วเกิดรัฐบาลใหม่มาล้มกระดาน หรือเกิดการประท้วงยืดเยื้อ โครงการอาจจะชะงัก กลายเป็นโฮปเวลสองหรือเสาตอม่อร้างกลางทะเลชุมพร เผลอๆทิ้งหนี้ก้อนใหญ่ไว้ให้ลูกหลานใช้กันหัวโตแน่นอนครับ
เสียงค้านจากคนในพื้นที่และพรรคประชาธิปัตย์สะท้อนว่าโครงการนี้ขาดการมีส่วนร่วม รัฐบาลกำลังพยายามมัดมือชกคนใต้ โดยไม่สนผลกระทบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ชาวบ้านเขารู้สึกเหมือนถูกมัดมือชก รัฐบาลชุดที่แล้วเดินสายโชว์เมืองนอก ไปขายฝันให้นักลงทุนต่างชาติ แต่กับคนในพื้นที่กลับส่งแค่เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆ มาจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นแบบพอเป็นพิธี แต่ข้อมูลผลกระทบจริงๆ ไม่เคยเปิดเผยอย่างโปร่งใส พรรคประชาธิปัตย์เลยต้องออกมาปกป้องฐานเสียง เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาไม่ยืนข้างชาวบ้านรอบนี้ เขาจะสูญพันธุ์ในภาคใต้แน่นอน คือพูดง่ายๆ รัฐบาลพยายามจะยัดเยียดความเจริญแบบที่คนกรุงคิดว่าดี ให้กับคนใต้ที่เขาไม่ได้ต้องการครับ
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์คัดค้านแลนด์บริดจ์ขนาดนี้ แล้วเขามีอะไรมาทดแทน เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจไม่ให้ล้าหลังพรรคอื่นคะ
ทีมสีฟ้าเขาก็มีไม้เด็ดครับ คุณอภิสิทธิ์เขาชูโมเดลมอเตอร์เวย์คู่ขนานและรถไฟความเร็วสูง เขาเสนอว่าแทนที่จะตัดแผ่นดินเชื่อมสองฝั่งเพื่อขนของของคนอื่น ให้สร้างถนนซูเปอร์ไฮเวย์และรถไฟทางคู่เชื่อมเมืองหลักๆในภาคใต้ หาดใหญ่ สุราษฎร์ ภูเก็ต ให้เดินทางสะดวกขนส่งสินค้าเกษตรและท่องเที่ยวได้รวดเร็ว พัฒนาสนามบินชุมพร ระนอง นครศรี ให้เป็นอินเตอร์จริงๆ เชื่อมโลกเข้ามาเที่ยวใต้โดยตรง ไม่ต้องผ่านกรุงเทพ นี่คือจุดขายของประชาธิปัตย์ คือการพัฒนาที่เคารพฐานทรัพยากรเดิมแต่ใส่นวัตกรรมเข้าไป ไม่ต้องไประเบิดภูเขาหรือถมทะเลครับ
การที่คุณอภิสิทธิ์ออกโรงเตือนแบบนี้ เป็นสัญญาณอันตรายทางเศรษฐศาสตร์จริง ๆ หรือเป็นเพียงเกมการเมืองเพื่อดิสเครดิตนโยบายคะ
คุณอภิสิทธิ์แกจบเศรษฐศาสตร์จากออกซฟอร์ดครับ แกมองทะลุปรุโปร่งเรื่องตัวเลข การที่แกออกมาเตือนเรื่องความไม่คุ้มค่า ไม่ใช่แค่การแซะทางการเมืองหรอกครับ แต่มันคือการเตือนภัยทางเศรษฐกิจ แกชี้ให้เห็นว่าสมมุติฐานตัวเลขของรัฐบาลมันโลกสวยเกินไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสุดท้ายมันก็มีผลทางการเมือง เพราะนี่คือโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง การดิสเครดิตนโยบายเรือธงของคู่แข่งอย่างพรรคเพื่อไทยหรือภูมิใจไทย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมการเมือง แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่แกพูด มันมีข้อมูลรองรับที่น่าเชื่อถือทำให้นักลงทุนและประชาชนเริ่มตั้งคำถามกับโครงการนี้มากขึ้นครับ
สรุปแล้ว Landbridge คือความหวังใหม่ที่จะพลิกโฉมประเทศไทยให้รุ่ง หรือจะเป็นเพียงอนุสาวรีย์คอนกรีตที่รอวันเจ๊งคะ
ถ้าดูจากข้อมูลรอบด้านแล้ว แนวโน้มมันจะกลายเป็นอนุสาวรีย์คอนกรีตสูงมากครับ ธรรมชาติของการเดินเรือโลกเขาต้องการเส้นทางที่ถูกที่สุดและง่ายที่สุด ไม่ใช่เส้นทางที่ซับซ้อนและแพงกว่า การพยายามฝืนธรรมชาติ โดยการสร้างเงื่อนไขให้ต้องขนของขึ้นขึ้นลงลงมันขัดกับหลักการพื้นฐานของโลจิสติกส์ครับ
อ่าคือเราไม่ควรจะทุ่มเงินล้านล้านไปกับสิ่งที่ไม่มีใครใช้ใช่ไหมคะ
ความหวังที่แท้จริงของการพลิกโฉมประเทศไทย ไม่ให้อยู่ที่การสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่โต แต่อยู่ที่การสร้างมูลค่าจากสิ่งที่เรามี การพัฒนาคน พัฒนาเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตร และการปรับปรุงระบบขนส่งเดิมให้มีประสิทธิภาพ ทุกคนยังต้องจับตาดูกันให้ดีครับว่า แปด กุมภาพันธ์นี้ คนไทยจะตัดสินใจเลือกอนาคตแบบไหนให้กับประเทศของเรา กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสวัสดีครับ